สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมรวมช่างนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับรับจบนิสสันฟรอนเทียร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ZD YD ตู้ เออร์แวน X Fighter นะครับถ้าเป็น YD นะครับรอบอืด ขึ้นช้านะครับ เร่งแล้วควันขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนปั๊มใหม่ทำเครื่องไปแล้วอย่างเงี้ยครับรอบก็ยังอืดวิ่งไม่เกิน100อย่างเงี้ย แนะนำขอเชิญที่ร้านเลยนะครับเพราะว่าผมสามารถจบได้ยกตัวนะครับส่วนมาก YD มันจะแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันไม่แรงนะครับ เราต้องมารื้อไล่ระบบไฟใหม่นะครับเพราะว่าระบบไฟของมัน ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะครับสำหรับพวก YD นะครับกับ ZD นี่นะครับแต่ถ้า YD นี่ส่วนมากจะเจอพวกอยู่พวกตระกูลหัวเดียวนะครับที่ว่าทำแล้วมันไม่ค่อยจบกันอะไรอย่างนี้นะครับบางท่านไปแปลงนะครับผมก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้โจมตีใครนะครับเพราะว่า บางคนไม่รู้นะครับบางคนก็รู้นะครับอย่างคนที่ไม่รู้นะครับว่าแปลงปั๊มสายแล้วมันจบไหมนะครับมันจบอยู่นะครับมันจบไม่ค่อยนานนะครับส่วนมากที่มันจะพังนะครับคือ คอปั๊มนี่มันจะขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นน็อตแค่เบอร์19 17อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับส่วนปั๊มไฟฟ้าของเขานะครับเห็นไหมครับน็อตเบอร์27นะครับมันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับส่วนมากแล้วคอมันจะขาดพอแปลงปุ๊บน็อตตัวนี้ก็ต้องใส่แบบน็อตสั้นๆใช่ไหมครับเพราะใส่ยาวไม่ได้มันจะมาชนหน้าเป็นปั๊มตัวนี้คือใส่สั้นนิดเดียวอย่างนี้ครับขี่ไปแล้วมันสั่นอย่างนี้นะครับเบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับทางฝั่งไทยนะครับทางฝั่งมาเลเซียนะครับที่เป็นอู่ พันธมิตรนะครับอู่นาคิม3นะครับที่รับจบนิสสันฟรอนเทียร์นะครับอยู่แถวฝั่งมาเลเซียนะครับเบอร์โทรนะครับ013นะครับ859 5792นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ013 859 5792ครับติดต่อสอบถามได้ตลอด24เลยนะครับทางฝั่งมาเลเซียนะครับเป็นนาคิม3นะครับ ส่วนปั๊มที่ส่งมานะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับอย่างนี้นะครับ รถสะดุดรถควันขาวอย่างนี้นะครับวิ่งไปแล้วรถแผ่วปลายผมจะมาทำฟีดพวกนี้ใหม่เลยนะครับที่ฟีดมันล้าฟีดมันอ่อนวิ่งไปปุ๊บพอร้อนๆแล้วมันก็กำลังตกลงอย่างนี้ครับเครื่องเย็นวิ่งเป็น100 110 120 103 104ได้พอเริ่มร้อน โหลดมาเหลือ190 80 70 60ควันขาวอย่างนี้แหละครับก็คือถอดยกปั๊มมาได้เลยนะครับ เป็นลาวเป็นกัมพูชาอย่างนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับคือช่วงนี้ก็ส่งมากันเรื่อยๆผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าที่ให้ความไว้วางใจนะครับเพราะว่า ก็ส่งมาผมก็ทำให้ดีที่สุดนะครับก่อนจะ ส่งงานนะครับผมก็จะมาเทสกับเครื่องตัวนี้นะครับ เราจะดู การกินไฟของ กล่อง ECU คือ ตัวนี้นะครับ ECM คือตัวนี้นะครับ ว่ามันกินไฟเท่าไหร่นะครับหลังจากซ่อมไปแล้วนะครับเวลา เอาไปใช้งานจริงอย่างนะครับว่ามันจะใช้ดีไหมอย่างนี้นะครับเวลาเราติดเครื่องมารอบเดินเบาอยู่ที่500อย่างเงี้ยเฉลี่ยมาอย่างนี้ครับว่ากินน้ำมัน เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับหรือกิโลนึงกินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะเครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่อง VP44 มันให้ความแม่นยำอยู่แล้วนะครับแล้วอย่างเป็น ZD อย่างนี้นะครับก็อีกโปรแกรมหนึ่งอย่างนี้ผมจะเน้นการติดง่ายเลยนะครับนี่ครับ คือพวกนี้นะครับบางที มันติดยากอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเกี่ยวกับหัวเผาขาดไหมอะไรไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นไดเรกแล้วนะครับอย่างตัวนี้เป็น YD นะครับโปรแกรมของเขามันก็จะคนละอย่างกันก็คือจะเป็นโปรแกรมตัวนี้นะครับ เห็นนะครับ เบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับ เห็นไหมครับก็จะเน้นการติดง่ายนะครับ รับจบหน้างานก็มีนะครับทั่วไทยนะครับเหนืออีสานกรุงเทพอย่างนี้นะครับภาคใต้ลงไปถึงแค่ประจวบนะครับ ส่วนมากก็จะถอดมานะครับถ้าไกลเกินนะครับเราก็จะมีรถสไลด์คอยบริการนะครับที่ลูกค้าอยากจะทำเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับของ ZDYD อย่างเงี้ยแรงดันก็จะอยู่ที่981 บาร์985 บาร์ครับมันจะน้อยกว่า YD นิดนึงนะครับสำหรับZD นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเบอร์โทรก็ 0861991097 นะครับส่วนทางมาเลเซียก็ที่ผมแจ้งไปนะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ